สวัสดีน้องม.4 กันด้วยนะ อันนี้เราจะมาต่อจากครั้งก่อน เราจะขึ้นเรื่องของวันนี้ก็คือกำลัง กำลัง ภาษาอังกฤษก็คือ power มีหน่วยมีสัญลักษณ์เป็น P และกำลังเนี่ยมันคืออะไร กำลังเนี่ยคือการทำงาน เท่ากันในเวลาที่แตกต่างกัน ทาง PHISICS เนี่ยเราจะเรียกว่า อัตราการทำงาน หรือปริมาณที่ทำได้ใน1ต่อหน่วยเวลา มีปริมาณที่เกี่ยวข้อง ปริมาณที่เกี่ยวข้อง ก็จะมี งาน มีสัญลักษณ์เป็น W เวลา สัญลักษณ์เป็น T เล็ก ทีนี้ มันก็จะมีสูตรของมัน สูตรของกำลัง สูตรของกำลังเนี่ย สูตรก็คือ P เท่ากับ W ส่วนด้วย T ไฮไลท์ไว้ด้วยนะ โอเค P คืออะไร เรารู้อยู่แล้วชัดเจน P คือกำลัง กำลังเนี่ยมีหน่วยเป็นวัตต์ ต่อมา W ก็คืองาน งานมีหน่วยเป็นจูล ต่อมา เวลา คือ T มีหน่วยเป็นวินาที ทีนี้ สูตรมันก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็แค่ดัดแปลง อาจจะสามารถ ดัดแปลงW งาน สูตรจากการเรียนของครั้งที่แล้ว งาน สูตรของงานคืออะไร งานเท่ากับ แรงคูณกับระยะทาง หรือว่าการกระจัดW เท่ากับ F X นะ นี่ อันนี้คือแรง มันสามารถดัดแปลงไปได้เรื่อยๆนะ ทาง PHISICS เนี่ย สามารถแตกแขนงไปได้เรื่อยๆ ทีนี้เราจะมาลองทำโจทย์กัน โจทย์ง่ายๆ ไม่ยาก โอเค โจทย์ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ให้นักเรียนเนี่ยหยุดคลิปวิดีโอนะ และเขียนโจทย์ตามแล้ววาดรูปพร้อมตาม แล้วลองทำก่อน ลองทำก่อนนะ ส่วนใครที่ไม่รู้วิธีทำ หรือว่าอยากทำไปพร้อมกัน สามารถทำได้ หรือใครที่ทำแล้วอยากรู้เฉลย โอเค เราจะมาดูกัน ข้อที่1 จากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรง กับการกระจัด ถ้าแรงนี้กระทำต่อวัตถุให้เกิดการเคลื่อนที่ ตามการกระจัดใช้เวลา 10 วิ ไฮไลท์ ใช้เวลา 10 วินาที จงหากำลังที่เกิดขึ้น จงหากำลังที่เกิดขึ้น กำลังคือ P เขาถามหา P ยังไงล่ะ และสูตรของกำลังเนี่ย คืออะไร กำลังก็คือ P เท่ากับ งานส่วนด้วยเวลา ทีนี้เราจะรู้ได้ไง เขาให้กราฟเรามา แสดงว่าเขาเนี่ยต้องการถามหาพื้นที่ใต้กราฟอย่างแน่นอน ว่าพื้นที่ใต้กราฟพวกเนี้ย มัน จะได้เท่าไหร่ พื้นที่ใต้กราฟพวกนี้แหละ ทีนี้ มันมีกราฟอยู่2แบบ ก็คือแบบสามเหลี่ยมกับแบบสี่เหลี่ยม เราจะทำเป็น2ช่วงนะ หรือว่า2อย่าง ก็คือช่วงที่1เป็นสามเหลี่ยม ช่วงที่2เป็นสี่เหลี่ยม มองภาพให้ออกนะ แล้วทีนี้ โจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้ให้งานมานี่ และงานคืออะไร งาน จากคราวที่แล้ว งานเท่ากับแรง คูณด้วยระยะทาง เขาให้แรงมา ให้ระยะทางมา เราสามารถหาได้จาก พื้นที่ของสามเหลี่ยม และพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เราจะมาลองทำกัน งานเอารูปสามเหลี่ยมก่อน สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานก็คือ4คูณสูง สูงก็คือ10อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมนะ ต่อมารูปสี่เหลี่ยมบวกด้วยรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม ความยาวตรงนี้ ถึงตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ความยาว10นะ ไม่ใช่แบบนี้คือผิด ความยาวจริงๆแล้วก็คือ6ทำไมถึงเป็น6เราจะต้องเอา10ลบ4นะ ตรงนี้มาลบกันเท่ากับ6แสดงว่าความยาวของช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้คือ6ส่วนความสูงเนี่ยคือ10เท่ากัน เดี๋ยวแยกสีดีกว่า อาจจะเห็นได้ชัด เดี๋ยวแยกสีให้นะ อย่างเช่นสีเหลือง โอ้ย มองไม่เห็นเลย ก็น่าเป็นสีส้มแทน โอเค เศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง บวกกับ พื้นที่สี่เหลี่ยม สูตรสี่เหลี่ยมคือ สูตรสี่เหลี่ยมคือกว้างคูณสูงนะ กว้างคูณยาวอะไรก็ได้ กว้างก็คือ6 6ตรงนี้นะ6สูงคูณ10ส่วนด้วย t t คือเวลา เวลาเขาให้มา10วินาที เวลาคือ10กดเครื่องคิดเลขครับ 0.5 0.5 คือเศษ1ส่วน2นะ คูณ4คูณ10ก้อนนี้เราจะได้20บวกกับ6คูณ10ได้60บวกกันก็จะกลายเป็น80ส่วน10 80ส่วน10แล้ว10ตัด80ได้8แสดงว่ากำลังข้อนี้ก็จะตอบ8หน่วยเป็นวัตต์คือ W ข้อนี้ก็จะเสร็จแล้วมีใครสงสัยอะไรไหม ให้หยุดคลิปวิดีโอนะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนวิดีโอ สามารถดูได้หลายรอบสำหรับคนที่ไม่เข้าใจสำหรับคนที่เข้าใจแล้ว เราจะตอบไปข้อที่2 ข้อที่2จะมีความ advance ขึ้นมาหน่อย ข้อที่2โอเค ข้อที่2ให้หยุดคลิปวิดีโอนะ หยุดคลิปวิดีโอแล้วลองเขียนโจทย์ก่อนได้ เขียนโจทย์ก่อน โอเค ถ้าใครเขียนโจทย์เสร็จแล้วสามารถทำต่อได้เลย หรือว่าจะมารอเฉลยพร้อมกัน เดี๋ยวจะพาทำให้ดู โอเค เดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวจะพาทำให้ดูนะ เขาบอกว่าข้อที่2เนี่ย มาริโอขับรถมอเตอร์ไซค์ ด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฮไลท์ไว้ ความเร็วคงตัว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนพื้นถนนที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ 0.1 มีความเสียดทานด้วยนะ ถ้าน้ำหนักของมาริโอรวมกับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เป็น 1,000 นิวตัน น้ำหนัก 1,000 นิวตัน จงหากำลังที่มาริโอ ต้องใช้ในการขับมอเตอร์ไซค์ หากำลังอีกแล้ว หาว่า P เท่าคือเท่าไหร่ เราจะมาวาดรูปกัน เราจะมาวาดรูป มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ คน ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์นะ มาริโอ บนพื้นถนน วาดพื้นด้วย โอเค มาริโอเนี่ยขี่มาด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วก็คืออะไร คือ v เท่ากับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์มีความเสียดทานเท่ากับ 0.1 แสดงว่ามี F มีแรงเสียดทาน มี Fx เท่ากับ 0.1 ถ้าน้ำหนักของมาริโอรวมกับรถมอเตอร์ไซค์ 1,000 นิวตัน 1,000 นิวตัน เท่ากับ 1,000 นิวตัน จงหากำลังที่มาริโอต้องใช้ในการ ขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ โอเค ทีนี้ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยเขาให้มาชัดๆมาก มาริโอเนี่ยขับรถด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะต้องแปลงกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยให้เป็นเมตรต่อวินาทีซะก่อน วิธีการทำ ก็คือ เราจะเอา 40 เนี่ย คูณกับ 1,000 ส่วนด้วย 3,600 นี่คือวิธีเปลี่ยนจาก กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็น เมตรต่อวินาที กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น เมตรต่อวินาที เราจะได้เท่ากับ 11.11 เมตรต่อวินาที ทีนี้จากสมการ เขาต้องการถามหา P เราจะต้องใช้สูตรกำลัง ก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T ทีนี้ เขาไม่ได้ให้งานมาอีกแล้ว เขาไม่ได้ให้งานเราจะทำยังไงดี บางคนตกใจ แต่ว่า เรานั้นน่ะ สามารถหาได้เอง บางคนงง หาได้เองได้ยังไง งานเนี่ย W สามารถเท่ากับ Fx ได้ คือแรงคูณกับระยะทาง เฮ้ยแรงคูณกับระยะทาง ทีนี้ เราจะเปลี่ยนจาก W เนี่ย ให้กลายเป็น F X ก่อน มีค่าเท่ากันนะ มีค่าเท่ากัน ทีนี้ ถ้าเราสังเกตอีก เขาไม่ได้ให้เวลามา เราไม่รู้เวลาทำยังไงดี แต่ เขาไม่ได้ให้เวลามา แต่เขาให้ความเร็วมา ความเร็วก็คือ v สูตรความเร็ว v เท่ากับ x ส่วน t v เท่ากับ x ส่วน t นะ นี่คือสูตรความเร็ว ซึ่ง มันคล้ายกับตัวนี้เลย สองตัวนี้ เราสามารถแปลงได้ไหม สามารถแปลงได้ เราสามารถแปลงได้ ก็จะกลายเป็น F ส่วนด้วย V ทำไมถึงกลายเป็น F เล็กล่ะ F ใหญ่กลายมาเป็น F เล็กได้ยังไง เพราะว่าในหน้าที่นี้เขาเป็น สัมประสิทธิ์ความเสียดทาน เราจะต้องกลายเป็น F เล็ก เดี๋ยวก็จะไฮไลท์อีกนะ นี่ตัวตรงนี้เป็นตัวสีเขียว ส่วนตัวตรงนี้ เป็นตัวสีชมพู เป็นที่มาที่ไป ทีนี้ยังไม่จบ แล้ว F เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นยังไม่ถูกนะ มันยังไม่ใช่สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจริงๆ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานก็คือมิว นี่ เราจะต้องเปลี่ยนอีก เปลี่ยนจาก F เนี่ย เป็นมิว F จะเท่ากับ มิวคูณกับ N ทีนี้เราจะมี V ด้วย แต่ N ในที่นี้เราจะให้เป็น W เราจะให้เป็น W คูณกับ V คู่นะ แล้ว N อยู่ไหนล่ะจริงๆแล้ว น้ำหนักเนี่ยที่โดนกดลงไปพื้นก็จะกดขึ้นมาด้วย เราจะเรียกมันว่า แรง action เท่ากับแรง reaction เราจะได้สูตร P เท่ากับ มิว W คูณมิวคูณ W คูณ V ทีนี้ เราจะมาแทนกัน P เท่ากับ มิว W V เท่ากับ มิว มิวคือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน เขาให้มาอยู่ที่ 0.1 W เขาให้มานี่น้ำหนัก ของรถมาริโอรวมกัน 1,000 นิวตัน คือ 1,000 V คือความเร็ว หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเรามีแล้ว แทนเลย มิว 0.1 W คือ 1,000 และก็ความเร็วคือ 11.11 กดเครื่องคิดเลข ตึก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  ก็จะได้ค่าเท่ากับ 1,101 วัตต์ ข้อนี้ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย